หมัดเทพวานรท่าโจมตีใหม่ของลูฟี่ครับจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับไคโดได้หรือเปล่าครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับก็จะเป็นการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด ครับก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาบ้างครับมาอัปเดตให้ฟังนะสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับก็จะเป็นการอัปเดตเต็มครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่า ยี่สิบ ปีนะครับผมแหมยี่สิบ ปีแห่งความหลังกันเลยเดียวเชียวนะเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับโมรุสุเกะเนี่ยก็ยังคงพยายามผลักเกาะโอนิชิมะเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของลูฟี่อยู่ครับพยายามเข้านะครับสู้ๆเข้านะโมโมนะส่วนทางด้านไคโดเนี่ยก็มีการแปลงร่างกลายเป็นมังกรไฟครับก็เหมือนกับว่าอาจใช้ท่ามังกรเพลิงยักษ์มังกรไฟยักษ์อะไรประมาณนั้นครับร่างกายของไคโดอ่ะที่มีการสัมผัสกับบางส่วนของเกาะโอนิชิมะนะครับผมปรากฏว่าพลังไฟพลังเพลิงนี่คือรุนแรงมากครับทำเอาเกาะโอนิชิมะนี่ครับผมถึงกับขั้นละลายเหมือนกับเนยเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านลูฟี่ครับก็มีการโจมตีใส่ไคโดครับโดยท่าโจมตีของลูฟี่เนี่ยมีชื่อท่าว่าหมัดเทพวานรนะครับคือจะแปลว่าไงดีเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมันใช้คำว่า Monkey God Gun นะครับผม เออนะเออเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะก็ดูเท่ดีนะไคโดครับก็มีการใช้ท่าโจมตีใหม่ด้วยเช่นกันครับมันก็จะเป็นท่าอัศนีแปดทิศอีกรูปแบบหนึ่งของไคโดครับผมคือไอ้ท่าไคโดเนี่ยต้องบอกว่า ไอ้ท่าที่มันเป็นท่าแบบอัศนีแปดทิศอะไรเงี้ยครับคือท่าโจมตีมันคล้ายๆกันนะแต่ว่าเจ้าไคโดเนี่ยมันก็จะมีการเรียกอ่าคนละชื่อท่าอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะซึ่งในแต่ละท่านะครับท่าการโจมตีความรุนแรงในการโจมตีก็คงจะมีความแตกต่างกันไปนั่นเองครับเปลี่ยนฉากมาบ้างครับผมมาที่ภายในปราสาทครับพวกเหล่าซามูไรครับที่ร่วมต่อสู้กับลูฟี่เนี่ยก็ต้องการที่จะให้ไคโดพ่ายแพ้ครับคาบาสึเนี่ยจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากการประหารชีวิตโอเด้งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับแล้วก็จะมีการย้อนอดีตขึ้นมาครับไคโดก็พบว่าโอเด้งเนี่ยมีลูกชายอยู่คนหนึ่งครับไคโดก็เลยเฮ้ยไหนขอดูหน่อยดิว่าลูกชายโอเด้งเป็นคนยังไงอะไรยังไงนะปรากฏว่าพอไปเจอลูกชายโอเด้งเนี่ยคนคนนั้นก็คือโมรุสเกะนั่นเองครับไคโดเนี่ยก็จัดการพวกชาวเมืองทั้งหมดนะครับที่ยืนขวางหน้าไคโดที่จะขัดขวางไคโดอะไรประมาณนั้นครับและตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นครับว่าปราสาทของโอเด้งครับผมถูกเผาไหม้ได้ยังไงครับที่เห็นว่าปราสาทโอเด้งเนี่ยหูแบบโดนไฟไหม้ลุกลามอะไรกันยกใหญ่ครับแล้วในเหตุการณ์ย้อนอดีตครับเราก็จะเห็นพวกไดเมียวของประเทศวาโนะคุนินะครับทำการรวมตัวกันครับเพื่อที่จะมาต่อสู้มาต่อต้านไคโดกับโอโรจิครับโดยไดเมียวที่มาร่วมมือกันต่อต้านไคโดนะครับเราก็จะเห็นว่ามีโตโนะยาสึครับรวมถึงซามูไรสามคนนะครับไอ้เจ้าซามูไรสามคนที่ได้พบเจอกับยามาโตะในถ้ำนั่นเองครับคนพวกนี้เนี่ยก็มาร่วมมือกันในการต่อสู้กับไคโดครับแต่ก็นั่นแหละครับผม คือแบบจิตใจห้าวหาญนะครับจิตใจแน่วแน่มากนะในการที่จะเอาชนะไคโดโค่นล้มโอโรจิครับแต่แน่นอนครับว่าความแข็งแกร่งมันแตกต่างกันมากครับพวกเขาเนี่ยก็พ่ายแพ้ไปครับเราจะเห็นว่าผู้คนในประเทศวาโนะครับเริ่มถูกกดขี่ข่มเหงครับประเทศนั้นเริ่มที่จะแตกสลายแล้วครับเหตุการณ์ครับตัดมาที่ทางด้านปัจจุบันกันบ้างครับโอโรจิเนี่ยก็ยังคงโดนไฟไหม้นะผมไฟไหม้ท่วมตัวอยู่ครับแต่เขาเนี่ยก็พยายามที่จะทำร้ายโคมุราสกิหรือว่าทำร้ายฮิโยรินั่นเองครับก็ตามเจตนาเดิมของเจ้านี่นะเขาบอกว่าถ้าเขาจะตายครับผมเขาก็อยากจะทำให้ฮิโยริเนี่ยตายไปพร้อมกับเขาด้วยนั่นเองครับแต่ทันใดนั่นเองครับเดนจิโร่ก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับแล้วก็ทำการตัดหัวโอโรจิไปนั่นเองครับส่วนทางด้านที่เมืองหลวงครับผมอ่าพวกเหล่าบุคคลที่แบบปล่อยโคมลอยขึ้นฟ้าแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าอ่ามันก็แบบมีความปรารถนามีความหวังของผู้คนอะไรพวกนี้ครับก็กำลังโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าครับบางคนก็บอกว่าอยากให้โอจิหายตัวไปครับบางคนก็บอกว่าอยากจะหนีออกจากขุมนรกแห่งนี้ครับก็เป็นความปรารถนาที่เข้าใจได้ครับผมมันก็แฝงความทุกข์ทรมานของชาวเมืองพวกนี้อยู่ด้วยนะครับในช่วงสุดท้ายของตอนนี้ครับเราได้เห็นว่าไคโดและลูฟี่เนี่ยเผชิญหน้าต่อสู้กันอยู่ครับก็เหมือนกับว่ากำลังแลกการโจมตีกันอยู่นั่นเองครับอธิบายเสริมนิดนึงครับคือในการต่อสู้ระหว่างลูฟี่กับไคโดเนี่ยในในตอนนี้นะครับเราจะเห็นเป็นสองฉากครับคือฉากแรกเนี่ยการต่อสู้ระหว่างลูฟี่กับไคโดเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ย้อนอดีตไปที่ปราสาทโอเด้งนะครับส่วนหลังจากที่ไคโดแปลงร่างกลายเป็นมังกรไฟขนาดยักษ์นะครับไคโดเนี่ยก็มีการอ้าปากขึ้นมาครับส่วนลูฟี่เนี่ยก็มีการใช้หมัดยักษ์ของตัวลูฟี่ครับแล้วก็มีการปะทะกันครั้งใหญ่ของผู้ใช้ฮาคิราชันทั้งสองคนครับการโจมตีของทั้งคู่เนี่ยไม่สัมผัสกันไม่ได้แตะต้องกันนะครับลูฟี่เนี่ยเขาหลับตาครับแล้วก็แบบมีการเอาแขนข้างนึงเนี่ยมาป้องกันตัวเองจากคลื่นกระแทกครับคือคลื่นกระแทกเนี่ยมันจะรุนแรงมากครับเพราะว่ามันก็จะมีคลื่นกระแทกเนี่ยที่รุนแรงแล้วก็ส่งผลกระทบไปยังภายในปราสาทนี้ด้วยครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าไคโดที่อ้าปากอยู่นะครับหมัดของลูฟี่เนี่ยก็เกือบที่จะโดนปากของไคโดนะครับผมแบบแบบพุ่งเข้าชนพุ่งเข้าใส่กันเลยนะส่วนการต่อสู้ในครั้งที่สองครับก็จะอยู่ในช่วงท้ายของตอนนี้ครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับเป็นมุมไกลนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงโจมตีใส่กันด้วยการใช้ฮาคิราชันอยู่ดีนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับสำหรับการอัปเดตเต็มครับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด ครับถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะครับผมแต่ก็ยังค้างค้างคาอยู่ดีนะสำหรับการต่อสู้ระหว่างไคโดและลูฟี่นะ หวดกันแต่แม่งก็ยังดูแล้วไม่รู้จะชนะกันตอนไหนมันจะเพลี่ยงพล้ำกันตอนไหนครับผมก็ยังคงหวดกันต่อไปเรื่อยๆนะแถมยังมีการย้อดงย้อดีดเข้ามาแทรกกันอีกด้วยนะถ้าโจมตีเท่ๆนะครับผมก็อย่างลูฟี่เนี่ยมีการแบบใช้แบบหมัดเทพวานอนหมัดพระเจ้าวานอนยางยืดนะครับผมนี่แม่งจะเป็นซุนหงอคงอยู่แล้วนะลูฟี่ทุกวันนี้นะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นนะก็ดูแล้วคงจะเป็นหมัดที่มีความรุนแรงในการโจมตีนะครับผม ส่วนไคโดก็แบบมีการเปิด skill ใหม่นะเออกลายเป็นแบบมังกรเพลิงร่างยักษ์ใหญ่ครับแล้วคือเพลิงของไคโดคือแบบแม่งรุนแรงมากอะสัมผัสบางส่วนของเกาะโอนิชิมะแบบคือละลายเลยนะผมผมก็นึกภาพตามว่าเออสงสัยแบบถ้ามันจะร้อนแรงขนาดนี้มันคงแบบระดับร้อนแรงแบบแมกมาร้อนแรงแบบระดับลาวาอะไรอย่างนั้นก็ได้ละมั้งนะขอย้อนกลับไปบ่นเรื่องหมัดลูฟี่ยักษ์ใหญ่ก่อนหน้านี้หน่อยครับก่อนหน้านี้ไอหมัดยักษ์ใหญ่ของลูฟี่เนี่ยเราก็คิดว่าโหสงสัยต่อยแบบแม่งเอาเละทั้งไคโดเละทั้งโอนิชิมะเลยนะแต่กลายว่าถ้าดูจากข้อมูลตอนนี้เนี่ยประกอบไปด้วยครับเท่ากับว่าไอหมัดของลูฟี่เนี่ยมันก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะทำร้ายไคโดหรือว่าทำลายเกาะโอนิชิมะได้ซะทีเดียวครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยไคโดเนี่ยมันก็มีการปะทะกับหมัดลูฟี่ใช่ไหมพอมีการปะทะกันของฮาคิราชันอะไรเงี้ยนะครับผมสุดท้ายเนี่ยมันก็ยันกันอยู่นั่นเองครับมันก็เลยยังไม่ได้มีการทำให้เกาะโอนิชิมะเนี่ยเสียหายหรือว่าตกลงไปนั่นเองครับก็นั่นแหละผมตามที่ผมเคยบ่นไปก่อนหน้านี้ครับ เราจะเห็นว่าฉากปิดเนี่ยเออมันบิ้วเรานะครับฉากปิดดูอลังการมาแล้วหลายตอนนะครับแต่พอมาตอนใหม่เนี่ยครับผมไอฉากปิดที่ว่าเนี่ยก็ดูกลายเป็นแบบธรรมดาธรรมดาไปนะเพราะว่า มันยังไม่ถึงกับขั้นแบบสร้างความเสียหายขั้นรุนแรงให้กับไคโดได้กันสักทีหนึ่งนะก่อนจากกันไปขอบ่นอีกเรื่องนึงครับเรื่องของไคโดครับเราจะเห็นว่าไคโดเนี่ยพอเวลามีการใช้อาวุธกระบองเนี่ยครับมันก็โจมตีนะแต่มันก็จะใช้ท่าแบบอัศนีแปดทิศอะซะเยอะเลยแม่งสารพัดอัศนีแปดทิศนะครับอัศนีแปดทิศแบบนู้นอัศนีแปดทิศแบบนี้อัศนีแปดทิศแบบนั้นนะครับผม คือแม่งแบบสารพัดอัศนีแปดทิศอะเข้าใจไหมครับคือท่าโจมตีลักษณะการโจมตีแม่งแม่งก็คล้ายๆกันหมดเลยด้วยนะแม่งเปลี่ยนแต่ชื่อท่าเว้ย ผมรู้สึกสงสารไคโดอ่ะเอาจริงนะคือรู้สึกสงสารไคโดคือกระบวนท่าคือมึงเยอะมากแต่สไตล์การโจมตีแม่งไม่ค่อยต่างกันสักไหร่ผมเลยรู้สึกว่าท่าโจมตีของไคโดบางทีมันดูแบบจืดๆไปนิดนึงไงนะครับผมมันดูแบบไม่ค่อยเท่อะไรเงี้ยมันมันจะต่างกับโซโลอ่ะโซโลเห็นไหมว่าพอเป็นตัวเอกเงี้ยผมโหท่าโจมตีแบบสารพัดท่านะครับแต่ละท่าแต่ละเอฟเฟกต์เนี่ยมีการแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าด้วยความที่แบบไคโดแม่งใช้อาวุธเป็นกระบองหรือเปล่าอ่ะเข้าใจไหมแม่งเป็นกระบองอันเดียวถ้วนนะครับผมมันอาจจะใส่เอฟเฟกต์หรือว่าใส่ความอลังการลงไปได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยทำให้ไคโดเนี่ยถ้าเวลาใช้กระบองโจมตีศัตรูนะ ถ้าโจมตีมันก็จะดูแบบอ่าจืดๆทื่อๆไปนิดนึงนะครับผมไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะแต่ถามว่าแรงไหมก็แรงนะครับผมเพราะว่าแม่งเป็นการโจมตีที่แบบใส่ฮาคิราชันลงไปนั่นเองครับสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ